สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำโปรโมชั่นนะครับการสมัครอินเทอร์เน็ต อของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับเป็นเบอร์เก่านะครับคนที่ใช้เบอร์เก่ากันอยู่นะครับซึ่งรวบรวมเอาไว้นะครับให้ทุกๆคนได้สามารถที่จะเลือกสมัครกันได้เลยนะครับกับเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเป็นเน็ต อย่างเดียวกับเน็ตแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับย้ำว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับมีทั้งหมด อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบให้เลือกนะครับดูแบบแรกกันก่อนนะครับกับความเร็วสี่เมกะบิต per sec นะครับอันนี้เน็ตอย่างเดียวนะครับดูบรรทัดบนนะครับ เน็ต ดีแทค สี่ เมก สองร้อยสามสิบหก บาทนะครับรวมภาษีแล้วนะครับใช้ได้เจ็ดวันนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามแปดแปดดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับหลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับกับเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับต่อมา เน็ต ดีแทค สี่ เมกนะครับสี่เมกไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเน็ตอย่างเดียวหกร้อยเก้าสิบหกบาทรวมภาษีแล้วนะครับสามสิบวันในการใช้งานนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามแปดเก้าดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับต่อมาเน็ต ดีแทค สิบ เมกไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เน็ตอย่างเดียวสามร้อยห้าสิบสี่บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดอ่าใช้ได้เจ็ดวัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามเก้าแปดดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับต่อมาเน็ต ดีแทค สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเน็ตอย่างเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับใช้ได้สามสิบวันรวมภาษีแล้วกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับอันนี้คือเน็ตอย่างเดียวเน็ตไม่อั้นเน็ต เน็ตไม่ลด speed นะครับเน็ตไม่มีโทรฟรีนะครับนี่คือเน็ตอย่างเดียวที่แนะนำไปนะครับสี่เมกกับสิบเมกนะครับแบบเจ็ดวันกับแบบสามสิบวันนะครับเลือกสมัครกันได้เลยสำหรับคนที่ ชื่นชอบในระบบเน็ตอย่างเดียวไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับของ ดีแทค ในระบบเติมเงินก็สามารถกดสมัครกันได้เลยนะครับ ต่อมาสำหรับคนที่ต้องการจะได้โทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ราคามันก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ มีโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค กันด้วย นะครับโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค นี้ครั้งหนึ่งหกสิบ นาทีไม่เกินนะครับ ถ้าเกิน ถ้าเกิน หกสิบ นาที นาทีละ หนึ่ง บาทในการคิดเงินนะครับ หกสิบ นาทีแรกไม่คิดเงินนะครับสำหรับการโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามสิบ วัน หรือตลอด เจ็ด วัน ตามที่เราสมัครแพ็กเกจเอาไว้นะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ เน็ต ดี แทค หนึ่ง เมก ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ไม่ลดความเร็ว บวกโทร ดี แทค นะครับ บวกโทร ดี แทค ไม่อั้นนะครับ บวกโทร ดี แทค อย่างเดียวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ใช้ได้ เจ็ด วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมา เน็ต ดี แทค หนึ่ง เมก ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว บวกโทรฟรีเบอร์ ดี แทค นะครับสาห้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับห้าร้อยสามสิบห้าบาทรวมภาษีแล้วใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเก้าเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมาเน็ต ดี แทค สี่ เมก ไม่ลด speed ไม่อั้นไม่จำกัดความเร็วนะครับ แถมโทรฟรีเบอร์ ดี แทค นะครับ สองร้อยสี่สิบหก บาท รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้ เจ็ด วัน นะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมาเน็ต ดี แทค สี่ เมก ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ บวกโทรฟรีเบอร์ ดี แทค นะครับ อ่าหกร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ รวมภาษีแล้ว หกร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ ใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเก้าแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมาเน็ต ดี แทค สิบ เมก ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ บวกโทรฟรีเบอร์ ดี แทค นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ใช้ได้ เจ็ด วันนะครับ กดดอกจันหนึ่ง ศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้า ดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับ นี่คือโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ ซึ่งเป็นสำหรับเบอร์เก่าเบอร์ใหม่สมัครได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เก่าหรือว่าจะเป็นเบอร์ใหม่นะครับ สมัครได้หมดเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้รวบรวมโปรโมชั่นที่คนใช้งานกันมากที่สุด คนใช้งานกันเยอะที่สุด ให้กับทุกๆท่านได้เลือกสมัครกันนะครับ ว่าเราจะเอาเน็ตอย่างเดียว หรือเราจะเอาเน็ตพร้อมโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค กันด้วยนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ระยะเวลากี่วันนะครับ เลือกกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด วันหรือ สามสิบ วันนะครับ กับเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่และเบอร์เก่าสมัครกันได้เลยนะครับ โปรโมชั่นที่แถมโทรฟรี ดีแทค นะครับ โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน หกสิบ นาทีสำหรับการโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตามแพ็กเกจที่เราได้เลือกสมัครกันเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหน ชื่นชอบโปรโมชั่นใดๆนะครับ ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไป แล้วก็กดสมัครกันได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ถ้าต่ออายุไม่ได้ เราก็เติมเงินเข้าไปแล้วกดสมัครใหม่ตามรหัสที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ นี่คือโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ตนะครับ แบบเติมเงินของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน รวบรวมมาให้กับทุกๆท่านได้กดสมัครกันนะครับ ซึ่งเป็นโปรที่ ยอดฮิต ติดอันดับ นะครับสำหรับการกดสมัครมากที่สุดในลำดับถัดๆมานะครับ นี่คือโปรโมชั่นรวมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ ราคาดังกล่าวรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เติมเงิน ตามจำนวน เอาไว้นะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ ราคานี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วนะครับนะครับ นี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ